ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ กราเฟนเบิร์ชปลดล็อก โชต้ากลับมาแสบ ห้าข้อลิเวอร์พูลกำราบแซงชิลลัวนิ่มเท้า ลิเวอร์พูลเดินหน้าเก็บ หก แต้มเต็มได้ตามความคาดหมายจากการทำศึกยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดสองของกลุ่ม อี โดยการเปิดบ้านสยบอูนิยงแซงชิลลัว ทีมจากฝูงลีกเบลเยียมลงได้ สองต่อศูนย์ จากการฟาดแข้งเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ห้า ตุลาคมโดย สอง ประตูของหงส์แดงเกิดขึ้นในช่วงท้ายเกมของทั้งครึ่งแรกและครึ่งหลัง จากฝีเกือกของแรนกราเฟนเบิร์ชและดิโอโก้ โชต้าตัวสำรอง โดยเกมที่แอนฟิลด์มี ห้า ประเด็นที่น่าสนใจดังนี้ หนึ่ง หงส์ปรับอื้อส่งอลิสซอนเฝ้าเสา เจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูล rotation ทีมหลายตำแหน่งตามคาด แต่ไม่อาจส่งควีวินเคลเลเฮอร์ลงสนามได้ เนื่องจากนายทวารทีมชาติไอร์แลนด์เข่าแตกจนต้องเย็บหลายเข็มแต่คาดว่าเขาไม่น่าจะร้างสนามไปนาน ยิ่งไปกว่านั้นกุนซือดอยไม่ได้ส่งชื่ออาเรียนนายประตูสเปนิชลงเล่นในรายการนี้ด้วย จึงเดือดร้อนให้มือกาวทีมชาติบราซิลต้องกลับมาลงเฝ้าตาข่าย นอกจากนี้คล็อปเลือกใช้งานโมซาลาห์กลับมาออกสตาร์ทเช่นเดียวกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนที่ฟิตสมบูรณ์แล้ว และเมื่อเทียบตัวผู้เล่นจากเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดที่ออกไปแพ้สเปอร์สองต่อหนึ่ง เครื่องจากสีแดงปรับทีมมากถึงเก้าราย โดยเหลือแค่อลิสซอนกับซาลาห์ที่ลงเล่นในแอนฟิลด์เป็นเกมที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ของเขาพอดี อยู่ในโผ สิบเอ็ด คนแรก สอง อาคันตุกะใช้บริการพี่ชายแม็กอลิสเตอร์ อูนิยงแซงชิลลัวบุกมาเยือนแอนฟิลด์โดยส่งเควินแม็ค อัลลิสเตอร์กองหลังพี่ชายของอเล็กซิสแม็ค อัลลิสเตอร์มิดฟิลด์ลิเวอร์พูลลงเล่นเป็นตัวจริง ขณะที่หงแดงจับดาวเตะเลือดฟ้าขาวนั่งเป็นตัวสำรอง จึงต้องรอลุ้นในเกมว่าจะมีศึกสายเลือดหรือไม่ อย่างไรก็ดีรวมแล้วทีมจากเบลเยียมปรับทัพ สาม จุดจากเกมแรกที่พวกเขาเสมอกับตูลุส หนึ่งต่อหนึ่ง สาม กราเฟนเบิร์สปลดล็อก ว่ากันตามจริงลิเวอร์พูลน่าจะได้ประตูในครึ่งแรกหลายเม็ดจากโอกาสที่จะแจ้งนับครั้งไม่ถ้วน แต่เผอิญว่าแอนโทนีโมริสนายทวารทีมเยือนโชว์ฟอร์มได้เหนียวหนึบ โดยเซฟลูกอันตรายจากซาร่าและดาร์วิน นูนเญซได้อย่างน่าทึ่งหลายหน อย่างไรก็ดีก่อนที่เกมจะยุติด้วยผลเสมอ ศูนย์ต่อศูนย์ อเล็กซานเดอร์อาโนก็ลากบอลโต้ขึ้นมายิงไกล โดยโมริสน่าจะเซฟไม่ยาก แต่เขากลับทำบอลหลุดสองง่ายๆ จนเปิดโอกาสให้แรนกราเฟนเบิร์สปราดเข้าซ้ำ พาหงแดงนำหนึ่งต่อศูนย์ในนาทีที่ สี่สิบสี่ พร้อมทั้งเป็นประตูแรกของดาวเตะทีมชาติฮอลแลนด์กับเรดแมชชีน โดยก่อนหน้านี้เขามีผลงาน สอง แอสซิสต์จากการลงเล่นเป็นตัวจริงรวมถึงเกมนี้ สาม นัด นอกจากจะมีผลงานไม่แอสซิสต์ก็ยิงประตูได้จาก สาม เกมที่ลงเล่นเป็นตัวจริงให้ลิเวอร์พูลในทุกรายการแล้ว กราเฟนเบิร์ชยังเป็นดาวเตะดัชรายที่ ห้า ของสโมสรด้วย ที่สอยตะข่ายในเกมยุโรปได้ ถัดจากไรอันบาเบล เดิร์กเขาเฟอร์กิลฟันไดและจอร์จิโนเวเดนุม จบครึ่งแรกหงแดงซึ่งได้เฮจากความผิดพลาดของนายทวารทีมเยือนออกนำแค่เม็ดเดียวเท่านั้น ทั้งที่เหนือกว่าเป็นกระบุง ไม่ว่าจะเป็นการครองบอล เจ็ดสิบห้าต่อยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอกาสสับไกล สิบเอ็ดต่อสาม ครั้ง และส่งบอลเข้ากรอบ หกต่อหนึ่ง ครั้ง สี่ ศึกสายเลือดบังเกิด ในที่สุดศึกสายเลือดก็อุบัติขึ้นจนได้เมื่อคล็อปเปลี่ยนตัวสำรองในครึ่งหลังให้อเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ ลงสนามไปบู๊กับพี่ชายร่วมสายโลหิต นอกจากเควินและอเล็กซิสแล้วทั้งสองยังมีพี่ชายที่เล่นฟุตบอลเช่นกัน คือฟรานซิสซึ่งค้าแข้งในบ้านเกิดกับโรซาริโอเซนทรัล แต่สำหรับเกมที่แอนฟิลด์แม้สุดท้ายแล้วจะจบลงด้วยชัยชนะของลิเวอร์พูล แต่คาร์ลอสซึ่งเป็นพ่อของสามลูกชาย และเคยค้าแข้งเช่นกันน่าจะจดจำเกมนี้ไปอีกนาน เนื่องจากเขาเข้ามาเป็นสักขีพยานด้วย และได้เห็นสองทายาทอยู่ในสนามด้วยกัน แม้จะเป็นคู่แข่งกันก็ตาม ในส่วนของผลลัพธ์แม้แซงชิลลัวจะสร้างปัญหาให้กับเจ้าบ้านได้มากขึ้นในครึ่งหลัง และมีโอกาสตีเสมอไม่น้อย แต่ลงเอยแล้วลิเวอร์พูลยังแสดงให้เห็นว่าเป็นทีมที่เล่นเกมโต้กลับได้อย่างอันตราย เนื่องจากประตูแรกของกราเฟนเบิร์ชก็เกิดจากเกม counter attack และสุดท้ายในช่วงทดเวลา โชต้าก็อาศัยลูกโต้ที่เด็ดขาดซัดลูกปิดเกม ให้กับเรดแมชชีนกำชัยไป สองต่อศูนย์ โดยหลังจบ เก้าสิบ นาทีทีมดังของพรีเมียร์ลีกครองบอลได้มากกว่าที่ เจ็ดสิบสามต่อยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และได้ยิงทั้งหมด สิบเก้า เข้ากรอบ เก้า ครั้ง ขณะที่ทีมเยือนได้ยิง หก ครั้งและเข้ากรอบ สอง ครั้ง พร้อมกันนี้ลิเวอร์พูลยังสานต่อสถิติที่เหนือกว่าทีมจากเบลเยียมได้ต่อไป เมื่อพวกเขากำชัยเหนือคู่แข่งชาตินี้ในเกมยุโรปที่แอนฟิลด์ได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม เพิ่มเป็น แปด นัดแล้ว โดยที่สามารถซัดประตูได้ สิบเก้า ลูกและเสีย ห้า ลูก พร้อมทั้งเก็บคลีนชีทได้ สี่ นัด ห้า ศึกสองสัตว์ปีก หลังปราชัยเกมพรีเมียร์ลีกเป็นนัดแรกในซีซั่นนี้ให้กับสเปอร์ ลิเวอร์พูลจะลงเล่นเกมต่อไปในวันอาทิตย์บุกไปเยือนไบรตัน ซึ่งในวันเดียวกันทีมของโรเบโตเดซาบี้ทำศึกยูโรปาลีกเช่นกัน และฮึดไล่ตีเสมอมาร์เซย์ทีมเจ้าบ้านได้อย่างหวุดหวิด สองต่อสอง หลังตกเป็นรองก่อน สองต่อศูนย์ ในครึ่งแรก แน่นอนว่าหลังจากมีผลงานในซีซั่นก่อนที่น่าประทับใจ นกนางนวลออกอาการแผ่วลงไปในซีซั่นนี้อย่างน่าใจหาย โดยเฉพาะการเสียประตูถี่ยิบจนทำให้แผงรุกต้องทำงานกันหนักมากขึ้น แต่ไม่ว่าจะอย่างไรเชื่อว่าศึกสองสัตว์ปีกจะเป็นเกมที่สนุกตื่นเต้นเช่นเดิม เนื่องจากต่างก็เป็นทีมที่เน้นเดินหน้าเป็นหลัก และมีเกมรุกที่อันตรายทั้งคู่ แต่หากจะดูสถิติในระยะหลังก็น่าเป็นห่วงหงแดงไม่น้อย เนื่องจากเจ็ดนัดหลังในทุกรายการที่เผชิญหน้ากัน ทีมของคล็อปชนะแค่นัดเดียวเท่านั้น และแพ้ไปถึงสามนัด แถมเกมวันอาทิตย์นี้ทีมจากเมอร์ซี่ไซด์จะไม่มีโชต้ากับเคอร์ติสโจนที่ติดโทษแบนด้วย กระนั้นก็ดีอย่างที่บอกไปว่าซีซั่นนี้นกนางนวลมีผลงานที่ตกลงไปจึงน่าจะทำให้ลิเวอร์พูลคลายความหนักใจลงไปได้เยอะเนื่องจากลูกทีมของเดแซบี้กำชัยได้แค่นัดเดียวเท่านั้นจากการลงบู๊หกนัดหลังในทุกรายการแถมเสียประตูมากถึงสิบสามลูกและยิงได้แปดลูก กราเฟนเบิร์ชโกนาเต้แจ่ม ตัดเกรดแข้งลิเวอร์พูลพบอูนิยงแซงชิวลัว หงแดงลิเวอร์พูลไม่พลาดเปิดบ้านพิชิตอูนิยงแซงชิลลัวแบบนิ่มๆ สองต่อศูนย์ ในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม อี นัดสองเมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาซึ่งนัดนี้แรนกราเฟนเบิร์ชเล่นได้โดดเด่นทีเดียวแถมเบิกสกอร์แรกในสีเสื้อหงแดงได้เรียบร้อยและนี่คือผลสอบของลูกทีมเจอร์เก้น คล็อปป์แต่ละคนในแมตช์นี้ที่สังเวียนแข้งแอนฟิลด์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงอลิสซอนเบเกอร์เจ็ดคะแนน ช่วงต้นครึ่งหลังมีจังหวะออกมาตัดบอลไม่ดีจนทีมเกือบเสียประตูแต่นอกนั้นไม่มีพลาดแถมมีเซฟสำคัญช่วงทดเจ็บ เช่นอเล็กซานเดอร์โนกัปตันทีมเจ็ดคะแนนเป็นคนยิงจังหวะแรกให้กราเฟนเบิร์ตตามซ้ำเป็นประตูหนึ่งต่อศูนย์และมีจังหวะสำคัญที่ช่วยตัดบอลช่วงกลางครึ่งหลังก่อนจะโดนเปลี่ยนตัวออก อิบราฮิมาโกนาเต้แปดคะแนนโดดเด่นสุดในแนวรับมีจังหวะสำคัญที่ช่วยเคลียร์บอลหน้าประตูช่วงท้ายครึ่งแรกและป้องกันเกมรุกจากทีมเยือนได้ทุกรูปแบบ เจเรลคอนซ่า เจ็ดจุดห้า คะแนนอาจไม่เด่นเท่าโกนาเต้แต่ภาพรวมถือว่าน่าพอใจเลยทีเดียวมีความแข็งแกร่งเยือกเย็นและเป็นคนช่วยเคลียร์บอลทิ้งจังหวะที่อลิสซอนออกมารับบอลไม่ดีช่วงต้นครึ่งหลัง คอสตาซิมิคาส หกจุดห้า คะแนนผลงานโดยรวมอาจจะยังไม่ดีเท่าแบ็กซ้ายตัวจริงอย่างแอนดรูโรเบิร์ตสันแต่นัดนี้ช่วยเกมรับได้ดีมีความทุ่มเทแม้เกมรุกยังไม่ค่อยโอเคก็ตาม วาตารุเอนโด หกจุดห้า คะแนนได้รับโอกาสลงเล่นแค่ช่วง สี่สิบห้า นาทีแรกซึ่งโดยรวมถือว่าเล่นใช้ได้ประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมได้ดี ฮาวิเอลเลียต หกจุดห้า คะแนนครึ่งแรกดูดีเลยมีจังหวะผ่านบอลสวยๆให้เห็นแต่ครึ่งหลังฟอร์ม drop ลงไป ไรอันกราเฟนเบิร์ต แปด คะแนนขับเคลื่อนเกมแดนกลางได้ไหลลื่นเอาตัวรอดจังหวะยากๆเก่งและเป็นคนทำประตูช่วยทีมขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ซึ่งถือเป็นประตูแรกของตัวเองในสีเสื้อหงแดงด้วยและเกือบยิงได้อีกลูกช่วงครึ่งหลัง โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ หก คะแนนเป็นอีกคนที่เล่นได้แค่ช่วงครึ่งแรกถึงแม้เล่นแบบไม่ได้ใส่เต็มสูบแต่เกือบมีแอสซิสต์ถ้านูนเยสไม่ทิ้งโอกาสทอง ดิโก้โชต้า เจ็ด คะแนนจังหวะขาดขาดเกินเกินมาทั้งเกมแต่สุดท้ายมีสกอร์ซึ่งก็ทำได้เฉียบขาดมากๆกับจังหวะหลุดเข้าไปยิงประตูปิดเกม ดาร์วิน นูนเญซ ห้าจุดห้า คะแนนช่วงต้นเกมมีโอกาสจบสกอร์ไม่กี่หลาหน้าประตูแต่กลับยิงหลุดกรอบอย่างน่าเสียดายอย่างไรก็ตามถือว่ามีส่วนร่วมจังหวะที่ทีมได้ประตูหนึ่งต่อศูนย์ก่อนโดนเปลี่ยนตัวออกหลังจบครึ่งแรก ตัวสำรองที่ได้ลงเล่น อเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์แทนเอนโดนาทีที่ สี่สิบหก หก คะแนน ลงไปช่วยเดินเกมแดนกลางได้ดีแต่เกือบทำพังเหมือนกันในช่วงทดเจ็บที่ส่งบอลคืนหลังไม่ดีจนทีมเกือบเสียประตู หลุยส์ ดิอาซแทนนูนเยสนาทีที่ สี่สิบหก หก คะแนน จังหวะสุดท้ายไม่ค่อยดีมีส่วนร่วมกับเกมไม่มาก เคอร์ติสโจนแทนซาร่านาทีที่ สี่สิบหก หก คะแนน มีส่วนร่วมกับเกมสูงแต่ไม่ค่อยมีทีเด็ด โจโกเมสแทนอเล็กซานเดอร์อาโนนาทีที่ หกสิบสาม เจ็ด คะแนน ผลงานดีใช้ได้เลย เกมรับแข็งแกร่ง แถมมีเกมรุกด้วย แถมมีช่วยเกมรุกด้วย โดมินิค โซโบสไลแทนกราเฟนเบิร์สนาทีที่ เจ็ดสิบเก้า ไม่มีคะแนน ไม่สามารถให้คะแนนได้ ยังไม่แจ่ม เจอร์เก้น คล็อปป์ชี้ลิเวอร์พูลฟอร์มควรดีกว่านี้แม้ชนะโอนิยงแซงชิลลัว ชัยชนะนั้นนี้ทำให้ลิเวอร์พูลรั้งจ่าฝูงกลุ่ม อี ต่อไป โดยมี หก คะแนนเต็มหลังจากลงแข่ง สอง นัด โดยแมตช์หน้าหงแดงจะยังคงได้เล่นที่บ้านของตัวเองเจอกับตูลูสวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ผมคิดว่าเราออกสตาร์ทได้อย่างแข็งแกร่งเกมรับก็ทำได้ดีมากๆ แต่โดยรวมแล้วเราน่าจะทำได้ดีกว่านี้ เราควรชนะง่ายกว่านี้ แต่สุดท้ายเราก็ชนะ ยอดกุนซือชาวเยอรมันวัย ห้าสิบหก ปีกล่าวหลังเกม นอกจากนี้คล็อปป์ได้พูดถึงกราเฟนเบิร์กที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในเกมนี้อีกด้วย กราเฟนเบิร์กเป็นผู้เล่นชั้นยอดอยู่แล้ว และผมก็แฮปปี้กับเขามากจริงๆ แล้วช่วงเวลาของเขาที่บาเยิร์นก็ใช่ว่าจะเลวร้ายอะไร เขาได้เล่น ยี่สิบห้า เกมที่นั่น ซึ่งถือเป็นตัวเลขที่ไม่เลวเลย สำหรับนักเตะอายุน้อยแบบนี้ บางทีกับที่ลิเวอร์พูลหากเขาได้มีส่วนร่วมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาสามารถเป็นผู้เล่นที่สำคัญมากๆสำหรับเราได้เลย เขายอดเยี่ยมมากๆ และทุกคนต่างรู้สึกยินดีไปกับเขา หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ